สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ BMW ห้าสองสาม i E สามเก้า รถปี สองพันหนึ่ง เกียร์ออโต้ รถใช้น้ำมันเบนซินล้วน กุญแจรีโมทอยู่ครบทั้ง สาม ชุด ชุดแต่ง M Sport รอบคัน เลขไมล์วิ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร ภายในเบาะหนังแท้สีดำ ปรับไฟฟ้าเดิมโรงงาน มีแอร์หลังเย็นทั่วถึง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดิจิตอลเย็นฉ่ำ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซี ห้องเครื่องเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก พลิกคว่ำหรือจมน้ำ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้น ภาษีหมด สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขายที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก สอง สาม ห้า แปด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ